คอมเมนต์แฟนกุนขแมร์เอาอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้สงสัยหนักเลยว่าทำไมมวยไทยจ้างต่างชาติแต่คุณภาพดีๆมาทั้งนั้น หรือว่าประเทศไทยนั้นร่ำรวยกว่าเราหรือว่าเราน่ะอ่อนแอกันเอง สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์ทคอมเมนต์อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเขมรกัน หลังจากช่วงนี้นะครับมวยกุนขแมร์กระแสตกเป็นอย่างมากเลย แต่มวยไทยในกระแสไม่เคยตกทำให้แฟนมวยกุนขแมร์หรือว่าเพจกุนขแมร์มีการตั้งคำถามมากมายเลยนะครับว่า ทำไมนักมวยต่างชาติบางคนถึงไม่มาต่อสู้ศิลปะกุนขแมร์และก็มีเข็มขัดมากอย่างพวกเรา แต่ทำไมความสามารถของพวกเขาถึงแข็งแกร่งและมีชื่อเสียงได้ถึงขนาดนี้ แต่มวยไทยกับกุนขแมร์ก็มีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะครับว่าทำไมถึงต่างกัน เพราะว่าต่างชาตินะครับเขานะยอมรับมวยไทย เหตุหนึ่งคลาสมวยไทยว่ามวยไทยนะเป็นต้นตำรับ แล้วก็มีความสามารถและก็มีพื้นฐานในการจัดแข่งขันศิลปะการต่อสู้มวยไทย และก็เป็นศิลปะที่มีมูลค่าการตลาดสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกอีกครับ จนทำให้มวยต่างชาติบางคนมาสนใจมวยไทยมากกว่ากุนขแมร์อีก โดยเห็นได้ชัดว่ามีอยู่ไฟต์หนึ่งที่มวยวันมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากเลย ทาเครุเซงาว่าเจอกับรถถังจิตรเมืองนนท์แม้ว่าคู่นี้อาจจะจบเร็วไปหน่อยนะครับ โดยเป็นฝ่ายรถถังนะเอาชนะเพียงแค่หนึ่งนาทีนิดๆเท่านั้น แต่ไฟต์นี้มูลค่าการตลาดค่อนข้างสูงเลย ดูอย่างรถถังได้ค่าตัวประมาณเกือบ สิบหกจุดเจ็ด ล้าน ส่วนนักชกญี่ปุ่นอย่างทาเครุนะครับก็ได้เกือบประมาณเกือบ ยี่สิบ กว่าล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าอะไรที่ค่อนข้างสูงสำหรับทั้งสองคนมากเลยครับ แล้วก็มีนักชกต่างชาติ นักชกมวยไทยที่ได้ค่าตัวไล่ๆกันไปอีกเรื่อยๆครับ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนกันไป แล้วลองหันกลับมวยกุนขแมร์ดูสิครับว่ามีถึงระดับนี้หรือเปล่า ว่ามูลค่ามวยของพวกเขาน่ะต่างจากมวยไทยมากแค่ไหนครับ เอาละครับทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวคอมเมนต์ท่านแรกเลยครับ นักชกต่างชาติของไทยน่ะมันมีแต่คนแข็งแกร่งเท่านั้น มันไม่เหมือนกุนขแมร์ของเราที่มีแต่นักท่องเที่ยวเท่านั้น แค่ชกยกหนึ่งพวกเขานะก็เป็นลมแล้ว คอมเมนต์คอมเมนต์ต่อมาครับ โอ้ ปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ของเรา พวกเราน่ะหยุดโอ้อวดกันได้แล้วเขมรน่ะมันเป็นแค่ศิลปะการป้องกันตัวดั้งเดิมเท่านั้น มวยไทยมันก็เป็นมวยไทยเท่านั้น มวยกังฟูก็เป็นของจีน แต่ละประเทศก็มีศิลปะการป้องกันตัวและมรดกของตัวเองทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ อย่าพูดอย่างนี้สิ เราน่ะเทียบไทยไม่ติด คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับ เงินมันก็สำคัญ มันเป็นปัจจัยหลักในการแข่งขันในแต่ละไฟต์ แต่การมีเงินมากเกินไปมันก็ไม่ดี ทำให้นักกีฬาของพวกเขาน่ะมันมีคุณค่ามากกว่าเราอีก คอมเมนต์ของคนถัดมาเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยที่เขมรจะโด่งดัง ถ้าเกิดพวกเราน่ะมีเงินอย่างพวกเขาตราบใดที่นักมวยของเราน่ะเป็นระดับโลก พวกเขาก็จะมาเอง คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ ในประเทศของพวกเขาน่ะมันมีนักกีฬาให้ได้ หนึ่งถึงสอง เส้นเท่านั้น แล้วความสามารถของเขานะมันเป็นของจริง แล้วมันน่าทึ่งมาก แต่ไม่ต้องบรรยายอะไรมากเลย แต่มันแตกต่างจากพวกเรานะ ที่พวกเรานะแข่งเป็นสิบไฟต์เรานะก็ได้เข็มขัดทุกไฟต์ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ เนื่องจากพวกเขานะมีการฝึกให้เป็นมืออาชีพมาก ไม่ใช่ว่าแข่งขันเพื่อเงินเท่านั้น แต่ว่าพวกมวยไทยนะมันก็เป็นเหมือนความท้าทายของตัวเองเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ เพราะว่าพวกเองนะมันกระจอก คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาครับ ก็พวกเขานะ่ะมันมีการแข่งขันที่ดี มีการอบรมที่ดี ผลลัพธ์มันก็เป็นเช่นนี้แหละ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เหมือนพวกเราเอามาวิจารณ์เขมรเนี่ยนะ ว่าเขมรนะไม่ดีกว่าไทย คอมเมนต์ถัดมาเลยครับ มวยกุนขแมร์มันก็เป็นมวยออกกำลังกายเท่านั้นแหละ แต่พอชกเสร็จนะพวกเราแล้วก็ไปปาร์ตี้ ไปเที่ยวแล้วก็ไปอะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานา มวยไทยนะมันนำหน้าเราไปไกลแล้ว คอมเมนต์เขมรต่อมาครับ ในทางกลับกันนักชกต่างชาติที่มาฝึกไทยนะพวกเขานะมีแต่ตัวเก่งๆเท่านั้น แต่ลองหันกลับมาดูเราดูซิมวยกุนขแมร์ของเรานะ่ะมันโดนฝรั่งน็อกหรือว่าเราน่ะน็อกฝรั่งที่เป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้น คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ พวกเขานะมีการชิงแชมป์แล้วก็มีเข็มขัดที่มีคุณภาพมาก แล้วประเทศของพวกเขานะก็ร่ำรวยกว่าพวกเราอีก คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโม้มาก พวกไทยนะมันดีกว่าเรา คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ ก็เพราะว่ากลยุทธ์การตลาดของพวกเขานะมันดี พวกเขานะฉลาดกว่าพวกเราอีก คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ ทำไมแอดมินมาพูดถึงประเทศไทยเนี่ย คุณน่ะน่าเกิดเป็นคนไทย คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับ ก็เพราะว่าพวกเขานะไม่ใช่ต้นตำรับ เพราะว่าไม่รู้ว่าศิลปะการต่อสู้ของพวกเขานั้นเป็นยังไง หากว่าพวกเขารู้ศิลปะการต่อสู้ของพวกเขานะ พวกเขาคงไม่มาเป็นอย่างนี้หรอก คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ คุณกำลังพูดถึงประเทศที่ไม่มีสันติแล้วเนี่ย ขอบคุณ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เพราะว่ามวยกุนคาแมน่ะมันเป็นการเต้นเท่านั้น มันไม่ใช่เป็นการต่อสู้ คอมเมนต์นี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม อย่าดูถูกความสามารถของพวกเราสิ เราน่ะก็มีคุณค่าของศิลปะของตัวเอง คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ ดูค่าตัวของการฝึกของแต่ละคนสิ พวกเขาน่ะเกือบ สี่ห้า เดือนกว่าจะได้ไปสู้ แต่กุนขแมร์ของเราน่ะได้สู้ทุกเดือนไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้ของกุนเขมรที่เก่งแค่ไหน พวกเขาน่ะเต็มใจที่จะสู้ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ แนวหน้ามวยกุนขแมร์ของเราแต่ละคนมันไม่มีเพียงพอสำหรับมวยกุนขแมร์เพราะว่ามวยกุนขแมร์ของเราน่ะมันไม่มีค่าตัวระดับจ่ายถึง สี่พัน ห้าพัน แล้วก็หมื่นเหรียญหรอก พวกเราน่ะสนับสนุนกันเอง คอมเมนต์คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเราน่ะมันมีแต่ชื่อมวยกุนขแมร์มันน่าอายเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ ก็แค่มีเงินเยอะกว่าไม่ใช่แปลว่าจะดีกว่ากัมพูชา มันมีดีอะไรนักหนาเนี่ย คอมเมนต์ถัดมาเลยครับ เข็มขัดกุนขแมร์น่ะมันก็เป็นแค่สปอนเซอร์เครื่องดื่มเท่านั้นแหละ ในขณะที่ต่างชาติของแต่ละคนที่มาอ่อนๆกันทั้งนั้น คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆและเข้าใจดูว่ามวยไทยน่ะมันอยู่สนามใหญ่มากกว่าเราเท่านั้นแหละ พวกเขาน่ะมีอะไรเกือบหมดทุกอย่างแล้ว ที่สำคัญคือเศรษฐกิจของพวกเขาน่ะโตเร็วมาก สรุปว่าพวกเขาน่ะร่ำรวยกว่าเรา คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับ ทำไมนักชกบางคนทำไมถึงได้เข็มขัด เจ็ดถึงแปด เส้น แต่ทำไมมาแพ้มวยกุนขแมร์ของเราบ้าง เราน่ะน่าคิดอย่างนี้บ้างนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ อย่าแปลกใจไปเลย ผลลัพธ์มันก็ไม่มีคำตอบนั่นแหละ ดูความสามารถของแต่ละคนที่มา นักชกของเราน่ะมันเป็นนักท่องเที่ยวเท่านั้น เข็มขัดก็เป็นเข็มขัดอะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เข็มขัดของเราน่ะมันไม่มีคุณภาพมากกว่าพวกเขา คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ กีฬาของพวกเขาน่ะไม่ได้เกี่ยวกับการค้าขายอย่างพวกเรา คอมเมนต์ถัดมาเลยครับ พวกเราน่ะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป ไม่ใช่ว่าพวกเราน่ะจะมีเงินฝึกอย่างพวกไทยได้นะ แต่พวกเราน่ะต้องจ้างต่างชาติที่ราคาถูก มาชกมวยกุนขแมร์ของเรา แล้วมวยกุนขแมร์ของเราก็เป็นฝ่ายชนะไปในที่สุด ผลลัพธ์มันก็มีแค่นี้แหละ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ แม้ว่าความสามารถของเราอาจจะไม่ค่อยดีนะ แต่ชื่อเสียงของเราน่ะมันก็เท่าไทยนั่นแหละ ถ้าจะเข้าจริงนะศิลปะของเรากับของไทยน่ะมันเป็นการศิลปะการป้องกันตัวเท่านั้น เราน่ะจะเอาอะไรไปเทียบไทย เพราะไทยน่ะมวยไทยมันราคาสูง คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เข็มขัดของเราก็เป็นเข็มขัดเครื่องดื่ม ใครบ้างจะไม่รู้จัก คอมเมนต์ถัดมาเลยครับ ก็พวกเขามีเงินเยอะกว่าเรามากมาย คอมเมนต์ของคุณต่อมาครับ ก่อนหน้านี้นักชกต่างชาติที่มาชกมวยไทยก็มาชกที่มวยกุนขแมร์เพื่อมาชิงแชมป์ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ มวยไทยนะมันเป็นศิลปะอันดับหนึ่งของโลกต่างหาก คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เข็มขัดของพวกเขาน่ะมันมีเพียงแค่เส้นเดียว แล้วยังมีชื่อเสียงและยังมีราคาแพงอีกด้วย คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาครับ เข็มขัดกุนขแมร์ระดับโลกอยู่ไหนกันล่ะ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ พวกเราน่ะก็ต้องยอมรับว่าพวกไทยน่ะมันทำงานหนัก การต่อสู้ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ พวกเขาน่ะเอาชนะนักชกต่างชาติที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งมาทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเหมือนเรา เราน่ะเอานักท่องเที่ยวมาชก คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ สำหรับนักชกกุนขแมร์ของเรา มันยังมีขีดจำกัดมากมาย คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมของพวกเขาน่ะมันโคตรโด่งดัง การชนะครั้งเดียวได้มันคือโด่งดังแล้ว แถมพวกเราน่ะยังทำเงินได้น้อยกว่าพวกเขาอีก คอมเมนต์ของคนถัดมาเลยครับ เข็มขัดนักกีฬาของพวกเขาน่ะมันมีคุณค่ามากกว่าเราอีก ดูถ้าเกิดเขมรให้เข็มขัดอย่างนั้นนะ ทรัพยากรของเราน่ะคงไม่มีพอ คอมเมนต์ถัดมาเลยครับ เราน่ะโม้เรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับ เขามีความสามารถจริงๆ มันไม่เหมือนเรา คอมเมนต์ถัดมาเลยครับสำคัญว่าไทยน่ะมันฝึกหนักเพื่อพัฒนาความสามารถของตัวเองเราน่ะทำอย่างเขาไม่ได้หรอก คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับมวยกุนขแมร์ของเราน่ะมันก็มีเก่งบ้างนั่นแหละมันก็ว่าไม่ใช่ว่าไม่เก่งเลยแถมพวกเราน่ะมันยังมีเข็มขัดมากมาย คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยครับเขมรเรามีเข็มขัดนับไม่ถ้วนไทยน่ะสู้เราไม่ได้แน่ คอมเมนต์ถัดไปเลยครับเข้มแข็งเข้าไว้เราเนี่ยอย่าอ่อนแอ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับพวกเราน่ะยังมีเข็มขัดตั้งมากมายแต่เงินของเราน่ะสู้ไทยไม่ได้ คอมเมนต์คอมเมนต์ต่อมาครับเราต้องทราบราคาต่อไฟต์ของไทยก่อนสิพวกไทยน่ะมันมีมูลค่าเกือบตั้งหมื่นดอลลาร์เราน่ะมีเท่าไหร่ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายเลยนะครับจากคอมเมนต์แฟนมวยกุนขแมร์อย่าสงสัยเลยพวกถ้าเกิดสงสัยนะเราจะยิ่งแย่ไปอีก จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนมวยเขมรหลังจากที่คอมเมนต์แฟนมวยเขมรแล้วก็เพจกุนขแมร์นะครับมีการถามว่ามวยระดับต่างชาติดีๆนะทำไมถึงมามวยไทยหมดเลยทำไมไม่มากุนขแมร์บ้างเพราะว่ามีการแข่งขันที่สูงหรือว่าประเทศไทยด้วยหรือว่าเรานะอ่อนแอเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน